สวัสดีครับ คลิปนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการเรียกใช้งานโปรแกรม Remote Desktop บน Windows นะครับ โดยเครื่องตัวอย่างที่แอดมินนำมาทดสอบนะครับ ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด อยู่นะครับ วิธีการจะเรียกโปรแกรม Remote Desktop บน Windows ง่ายนิดเดียวนะครับ ให้ User ทำตามนี้นะครับ ให้ User มากดปุ่ม Start Menu ของ Windows นะครับ ขึ้นมาหนึ่งครั้ง วิธีการเรียกใช้งานแบบนี้สามารถทำได้ทุก Windows นะครับ ตั้งแต่ Windows ที่ เจ็ด ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้พิมพ์คำสั่งคำว่า cmd นะครับ แล้วกด Enter เพื่อเรียกโปรแกรม Command Prompt ขึ้นมานะครับ เราจะใช้คำสั่ง Command line ในการเรียกโปรแกรม Remote Desktop นะครับ โดยให้ User พิมพ์คำว่า m s t s c จากนั้นกด Enter หนึ่งครั้งนะครับ จะปรากฏ Pop up ของโปรแกรม Remote Desktop ขึ้นมานะครับ จากนั้นในช่องคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราใส่ ไอ พี address ที่ได้จากการสมัครสมาชิกแล้วระบบส่งอีเมลตอบกลับไปนะครับ อย่างของแอดมินจะเป็นอีเมลอันนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการกด Connect เลยครับ เมื่อใส่ ไอ พี เรียบร้อยแล้ว อ่ะจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้เราใส่ username กับ password นะครับ username ตัวนี้ก็เป็น username ที่ได้รับจากอีเมลเหมือนกันนะครับ ให้พิมพ์ตามให้ถูกต้องเลยนะครับ รวมทั้ง password ด้วยนะครับ จากนั้นให้ติ๊ก remember me นะครับ แล้วกดโอเคปุ๊บ จะปรากฏหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้นะครับ เป็นหน้าต่างที่เกี่ยวกับ Certificate ของ Remote Desktop นะครับ ให้ User ติ๊กที่ Don't Ask Me Again จากนั้นกด Yes ไปเลยครับ แล้วรอสักครู่นะครับ อ่า โปรแกรม Remote ก็ทำการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ แค่นี้เป็นวิธีง่ายๆ เราก็สามารถใช้งาน Remote Desktop เพื่อเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ อาร์ ดี พี หรือ วี พี เอส ได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม